สวัสดีครับผมนครราชบุรีครับ มีพระเครื่องมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเชยวัดเกาะลอยนะครับ แควอ้อมจังหวัดราชบุรีรุ่นแรกครับ จัดสร้างปี 2508 ครับ เนื้อทองแดงรมดำครับ สภาพสวยแชมป์ๆเลยนะครับ ผิวไม่มีการเปิดเลยสักนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ปลายจมูกมีแตะนิดเดียวครับนี่ครับ ตรงนั้นดำปิดปีเลยครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ ครับหน้าตาสวยคมชัด นี่ครับ สวยมากครับ นี่ครับภาพสวยครับ นี่ครับหลวงพ่อเชยวัดเกาะลอยครับ จำเส้นสายให้แม่นนะครับ ซูมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ สภาพสวยครับ นี่ครับ สิ่งเหลือเกินตามตัวหนังสือ ตามนี้ครับจะสวยมากครับ การเจาะหูเหรียญจะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับ จะซูมดูขอบตัดนะครับ นี่ครับ ขอบตัดเป็นลักษณะนี้ครับ ตัดฉีกนี้ครับ นะครับ ตัดแบบนี้ครับ ข้างนึงนะครับ นี่ครับ ตัดเป็นลักษณะนี้ครับ สนใจติดต่อโทรได้เลยนะครับ 099-632-8915 นะครับ หรือติดต่อทาง LINE ID นคร RC ครับ NAKORNRC นะครับ ท่านใดมีพระรุ่นนี้นะครับ หรือพระยอดนิยมทั่วไปนะครับ ต้องการขายนะครับ ส่งภาพมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ทางช่อง YouTube นครราชบุรีครับ มีคลิปวิดีโอพระเครื่องยอดนิยมทั่วไปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ถ้าฝากกดติดตามเพจนะครับ นครราชบุรีพระเครื่องทาง Facebook ครับ ผมจะมีภาพนิ่งภาพสตูดิโอครับ มาเพื่อนได้ชมกันครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ